แซ่บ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 
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน ปิ้งปลาทูพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ตุกไป
อืมตัวใหญ่เลยแกงหน่อไม้ มามามาเข้ามากินนำกัน เอา
มาเด้อจ้ากินข้าว เอาสบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อเบิดทุกคู่ทุกคน
ไม่เท่าเบาอันนั้นมาจกจะละมาไม่นี่บอก
มื้ออื่น
ติบน้อยไป
มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า กินแบบจอกๆกินแกงหน่อไม้ ก็ปีกป่า สุดยอดเอาบักพริกดอใส่
อืมข้าวแกง
แกงหน่อไม้กะกิน แซ่บๆมามาพี่น้องมา สุดแซ่บสุดยอด แซ่บ
อืม
ปรุงใหม่ ลองของราคาแพง
ตัดหญ้ากำลังตัดหญ้าก็หาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ราคาแพงแกงหน่อไม้
เมียอยู่ในเฮ็ดกินท่า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ กินข้าวเย็น
หญ้าก็ยาวไวแต่ฝนตกใส่
แม่นแล้วตัดมันก็ยาวนะ สิบ่ให้มันยาวอะ แกงหน่อไม้
อืม
แซ่บ ยามมื้ออื้อดูแกงใบ มาแกงใส่มื้ออื้อ มันมัน แซ่บไหมแกงหน่อไม้ใส่บักอื้อเขามักอยู่ บวบกับบวบบวบน้อยบวบแก่ก็บ่มักมักบวบบวบบ่ได้อันเนาะ แกงมันแซ่บเนาะ
อืม
ปิ้งปลาทู ข้าว มันมัน
อืม
ซักยาแล้วป่ะ
อืม อืมยัง
อ้ายตัวอุ่น
เรื่องเรื่องของมันเหรอ
เขาซักยา พี่สาวเข็มเจ้าเฮียเลยพี่
อืม
เห็นนะวะ
เอ็ด
เนี่ยอยู่ประตูพี่ได้
อืม
เนี่ยอยู่พี่
ยัง
เข็มน่ะ
เด้
ว้าวข่อยจะเก็บไปปลาไว้ค่ะ เนี่ยอักหลากอยู่พี่ ผักขะแยงใส่ผักเห็ด นางผ้าเห็ด ใหญ่เห็ดหน่อย มาตรการบอกว่าเมื่อยพวกกระแดงไปตัดหญ้า บ่เห็นน้ำติเมื่อย เฮ็ดผู้เดียวก็มุกก็มาเพิ่นกันล่ะ
อืม
เอาเมื่อยเขาก็บ่เฮ็ด
ยาวไวหญ้ากับฝนตกใส่
ข้าวแซ่บพี่เนาะ ต้นไม้ก็ปีกปลาก็ชุดเหยาะแล้วเนาะ น้อยมากกินนะปิ้งปลานะ กับแกงหน่อไม้ อยู่บ้านกับ ปิ้งปลาเนาะแกงหน่อไม้เนาะกับมีปิ้งปลามีปิ้งกบปิ้งเขียดด้วยกันนะ
อืม
เขาก็นั่นฮ้อน เขาก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน
สิไข่บ่จับเอา
ยำนะ แซ่บ มันใส่เบิดทุกแกงนะ <laughs> ขนมเอาบักพริกกอใส่ ลองกินมาดู เผ็ดอยู่บ่ แน่นอน
เผ็ดนะบ่เผ็ดดนเนาะมันพริกขี้หนู
เผ็ดอยู่ แกงหน่อไม้เอาเห็ดใส่ได้นะตื่มเห็ดใส่เพราะว่าจะให้มันได้
มางบ่ตาม กินวะ
การมาเฮ็ดกินไปทาพะเทาเนี่ยปรุงแกงหน่อไม้ปิ้งปลาทูพวกกระตัดหญ้าโอเผ็ดเด้อเผ็ดเออบ่พริกขี้หนู
<laughs> ใบมะกอก
ไปว่าบ่เผ็ดแซ่บนะน้ำตาจนออกเออเผ็ดถ้าไม่ได้รอเนี่ยหายยังไงเลย
เด็กน้อยบ้านเรากินเสยที่แกงหน่อไม้
เอาคุณผู้ชมกินเผ็ดเลย
อืม
ให้ในผักขาวแล้วพี่น้องแกงหน่อไม้มันเผ็ดกัดบักพริกรอโอ้เช็ดน้ำตาหยดดวดเลย <laughs>
กินแจ่วกับหมูม่วงก็แซ่บนะ
มันสมเผ็ด <laughs> แสบปากขอโทษพี่น้องกินเองผิดเองนึกว่ามันจะบ่เผ็ดหน่อยหน่อยๆนะ เฮิงบ่ได้กินเผ็ด เราบ่ได้กินเผ็ดมาแต่ ประหยัดเจ้าของเรื่องเผ็ด บอกโซดาซื้อ นายมัก ผักบกมาให้โอ้ยเฮาบ่อยากไปว่าซั่น ไปแม่แน่ มันเบิดบ่ฮู้เมื่อ ในผักบงข้อยนี่น่ะ ซื้อมายี่สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง ในผักบง ยี่สิบกว่าปีแล้วซื้อมา ปลูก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 มันบ่ได้เบิ่งว่ามันสิเบิดมันยัง วิธีเก็บอันผักในผักไว้พี่น้อง หลายปีก็ยังปลูกได้ เก็บไปตู้แข็งเด้อพี่น้องเด้อ เก็บไปตู้แข็ง ในหยังก็อย่าเก็บไปตู้แข็งหลายปีก็ยังปลูกได้อยู่ ก็น่าใบดอกเนี่ยกลายปีสองปีแล้วบ่อยากออกเนาะ
อืม
ในหมักสะดอกสะดีก็เอาไว้ตู้แข็งหมด น้องหามาห้อยพวกก็ เบิ่งในบักถั่วเบิ่งในบัก สะดอกสะดี ใส่ถุง บักพริกบักพายเนี่ยเก็บใส่ถุงไว้ แล้วเข้าตู้แข็ง กำลังกลายปีมาแล้วมันบ่ออกเด้อ เพราะว่างอกมันแห้ง เห็นบ่ ผักบงขนาดน่ะ ชอบเจ็ดปีแต่มาอยู่นี่นะยังปลูกอยู่ ออกเฉยคือเก่ามันนะ กะหน่อยก็ได้ไอเดียมาจาก พวกพามก็เจ้า พวกพามก็เจ้า บอกไอเดีย เอาเดือเดือปลูกเดือหยังเนี่ยเก็บเขาไว้ในเลย พวกเกษตรกรก็เจ้าพวกอเมริกาก็เจ้าบอกไว้ไหน
เขาเคยเฮ็ดเขาฮู้เนาะ
โอ้โหมันจากเขาเจ้านะ เขาเจ้าเฮ็ดฟาร์ม เขาเจ้าเฮ็ดฟาร์มเขาเจ้าก็บอกเฮา ตอนอยู่แคลิฟอร์เนียพุ่นได้ของหูนะ
ว่า
เอออยู่แคลิฟอร์เนียพุ่น ก็ว่าอยากได้แนวมันอยากได้แนวมัน ต้องเก็บใบเสื้อเก่ามันน่ะอันเก่ามันนี่นะ เก็บไปปีนี้ครับ เท่าไรปีก็ยังปลูกได้ ก็โดยโดยฮู้จักมาเป็นนั้นนะ แต่ก่อนอยู่แคลิฟอร์เนียเคยเฮ็ดสวน นำพวกกัน นั่นพวกพามเขาจองบอก ไปแล้วขอยสิได้แนว ปีนี้บ่ได้แนวฉันสิว่าคนเพิ่นจะก็บอก ในผักกาดในผักชีก็เก็บไป บางเทื่อเฮาย้ายรัดจานยางในในมะเขือในมะแข้งนี่ มันก็บ่ได้เด้แนวมันบางเทื่อมัน ปีนี้มันบ่ได้ก็มีแม่นบ่ล่ะ
อืม
มันบ่ได้ได้ทุกปี ปิ้งสุกโพดว่าปลาเนี่ย มัน
อืม พอดี
แห้งโพดบ่
แห้งโพด
นี่บ่ในผักบงมาปลูก สิบสามปีมันยังปลูกได้อยู่ มันบ่ได้เสีย ข้าวคือกันนะยังบ่ทันเอาข้าวไว้ใน ข้าวเปลือกนี่ ข้าวแนวเฮานี่นะ ซื้อธงสิบดอกก่อน บางเทื่อเฮาบ่ได้ปลูกปีนี้เด้ซะ สมมุติว่าบ่ได้ปลูกเราก็บ่ได้แนวแม่นบ่ล่ะ เก็บเข้าไว้ลองเบิ่ง ในอื่นก็ยังเก็บได้แต่ว่าเขายังบ่ทันได้ทดลอง ทดลองอยู่
ต้องลองอือหือ
ทดลองไว้เบิ่งในบักซีดีคือกันนี่มาทดลองก็ยังไว้
เขือคือบ่กิน
บ่ อันนี้ กินได้พอละ กินจนอิ่มฮักก็บ่บอกกัน เมื่อเขาซองจำปัน
พอ กินเท่าใดแฮ่งมัน
โอ้ย ซาปากนี่มันตายเหาะเด้อเฮ้ย หมูจะซามันยังวะ แกงหน่อไม้อีกอืมขอโทษพี่น้องอย่ามาเพชร
อืม
ขนาดมันจะเกือบอีกเมื่อกี้นี่ก็จะประแดกอยู่ได้แกงหน่อไม้ใส่กุ้งใส่เห็ดใส่ปลาแดกใหม่ผักกระแยงใหม่ปรับปรุง
กุ้งซื้อมาเมื่อใด
ปรุงเรื่องเห็ดนั่นเด้
เออเบิดแล้วบ่
ยังอยู่
อืม
สิให้จ่อยจังไดพี่น้องไม่ได้แนวกิน <laughs> คันบ่อิ่มก็บ่ได้ <laughs> เรื่องกินนี่เอาโอเคพี่น้อง
อืม กินข้าวอิ่มก็เมื่อยอ้อยเยาะ
เจ้าเฮ็ดเวียกเด้ข้อยบ่ได้เฮ็ดเวียกเด้ข้อยเฮ็ดกินเฮือนอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามนะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่โอเคให้โชคให้มานดำด้วยสบายดี